ขี่ในส้มเด็จยาเด้อมั้งนี่แหนบกกนะจ๊ะอืมใส่ตำเครื่องครับพวกยังดอกอ,อ,อยากใส่ยังก็ใส่เอายังมูจากซื้อใหม่นเนี่หลักปาทีจจรกระเทียมบิ๊กไทยใส่เอาโลดืูดยังแหนบบิดวิกกี้บิดวิกกี้บิดวิกกี้

ใส่ไฟอนอนครับเบื้งสีสันโอ้ยเปนแตงสีเอลืงว่รเห็นไหครับรับรองสูนีนุ่ม Two t years later ก๋วยเตี๋ยว่ระเทียมกระเียมะเขงยงใจยากมาเลยกิน มากินเด้ออืยทำายฟงอ้โผู้ทางนี้เยี่ยมเยี่ยมพู้ทางพุ่นคือน้ำได้อึกอึกอึกอยู่คนนแก่ข้าวไม่แซ่ะไปไม่แซ่บแซ่แม่งทุยนี่เลยครับอ่ะปูละตอนสองตอนของมันแพงของมันกินของมันมีหน่อยนะมันนิดมันโดนหย่อนยากครับย่างเบื้องนี้ บนลดกอยู่ระย่างหัวจะเอาลูกจากเตาเนาะรอให้ลูกค้าบางๆเราค่อยกินคือบ่ใหม่ๆยากฟาร์มเลยเป็นไอฟีมือกันอย่างเขาท่าครับบันเป็นเลือดเลยเคล็ดลับการย่างการเห็ดกะไปบึงเอาในคลิปเลยครับด้วยก้อยชิเลนตั้วจังไหนบันนี้วันเป็นเลือดเนียอาจารย์วันมีอยงหลายดอกก็แค่เอาไปต้มก่อนต้มให้มันสุกพอประมาณแล้วไปย่างาแบบนนี่มันกระชินุ่ม อย่าไปเห็ดเห็ดคือลังคนเอาใส่มากๆเราพันเลยตั้งแต่พ่าท่านตุ่มมันกินเหนียวครับมันกินไม่ได้ผิดสูตรมากผิดสูตรอันนั้นเห็ดแบบ<า>มักงไงก็โลโกโซนี่เบิงังอือ,อยากเป็นยินว่ามานันยั้งเด้ยวั้น <c oughs> ในญาติอยู่มันยังเหลื่อลายอยู่โค้กแหนงนึกกระไรว่าแม่ตัวของเขาเองโค้กหย่ำนึอก <c oughs> ระไรว่าอันนอันนั้นเรากินแบบตะการนาะอันนี้เรากินแบบผู้ดีงุด มุดว่าจะไข่ว่าจะแนมว่าเป็นนะอืมตะไคร้นี่ที่ใส่ไปเนี่ยใส่เอากินซื้อหรอกอันนีว่อืมกูรังกุนเขาไปกินมันเป็นคอนเทนต์กินยากอันนี้ปลานม่นะอืมเอาไว้ต้มปลาตัวด้วอันนี้ของแท้ใช่ไหมเนี่ยอันน้ำจิ้มสูตรดับกุนไดเก็นเป็นดอกอันนี้น้ำจิ้มอันนี้เอาไว้ต้มปลาตัวด้วยน้ำจิ้มแบบขามครับน้ำจิ้มเจียวแบบขามเป็นได้ครับมาต้องสืบเลยน้ำจิ้มโค้ดนะฮะอืมยกโค แซ่บด้วยูกมาใส่โอ้ยมันแซ่บแล้วแกผูกไปซื้อใส่อะไรไปซื้อวะไข่อยแหนบวิวิกกี้โอ้ยได้ต้มแหนบหมูหนุ่ยแหนบวิวิกกี้แหนบหมกหนุ่ยเขาได้ซื้อไหมเด็อกระเบื้องหนังทั้ป้อมมือหมดมือแหนบวิวิกกี้เป็นใจครับเป็นใจอยากกินยังจะซื้อไหมด้อ ไอเยสสู้กินดอกขอยบ่อมาฟังนี่แหละบ่อมาอันตอนบ้านซื้อมาเดิวยเนีซื้อปลาต้มด้วยมันสุดท้ายแล้วขอบคุณหลายๆครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้ด้วยนะจ๊ะขันม้อนตะไคร้ก็คือสิบบาทกินดอกทุกวันนี้ตไค้นี่ยตะไคร้เนี่ยวันอไรหรอกเบิ้งมันนะมันล่อสูบอยู่บุ่นเ่ยบ๊วยไปกินก่อนครับบ๊ายบายขอบคุณครับขอเกล้าคำวาสวัสดีครับซับสไคร้ซับสไคร้โลกเลยโอ้โหจังหวะมันดีมาดูนู่นน่ะของสุกปั๊๊บบมมันาปเเลยยว้